ผู้ช่วยศาสตราจารย์พนิพาเดชพล คณบดีคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมอาจารย์และบุคลากรของคณะวิทยาการจัดการ ปิดภาคการศึกษาที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเตรียมการเปิดภาคการศึกษาที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมชั้น แปด อาคารคณะวิทยาการจัดการ ซึ่งมีคณาจารย์และบุคลากรเข้าร่วมการประชุมกว่า สองใน สาม เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับ การพิจารณาทบทวนปรัชญา วิสัยทัศน์ พันธกิจ อัตลักษณ์ เอกลักษณ์ ค่านิยมองค์กร สมรรถนะหลักขององค์กร วัฒนธรรมองค์กร คุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ของคณะวิทยาการจัดการ โอกาสนี้ได้มีพิธีมอบของที่ระลึกและแจกันดอกไม้แสดงความยินดีแก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์จำลองเขตจำนัน ในโอกาสได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นปฐมาภรณ์มงกุฎไทย อาจารย์เยาวนาถบางศรีและอาจารย์ดรสยามนเทพพา ในโอกาสที่ได้รับเหรียญจักรพรรดิมาลา รองศาสตราจารย์ดรศาสีธรวชิระปัญญาพงศ์ในโอกาสได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น คุณพรพันธ์นิยมจันทร์ในโอกาสได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งสูงขึ้น ระดับชำนาญการ และคุณกาญจนาเจริญศักดิ์ในโอกาสเปลี่ยนประเภทตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป จากนั้นในภาคบ่ายเป็นการสัมมนาการจัดการความรู้ในหัวข้อการจัดการเรียนการสอน